Macbook Air M1 เครื่องนี้เข้ามาที่ร้านด้วยอาการจอแตกบริเวณขอบ และเริ่มมีเส้น รวมถึงภาพผิดปกติบนหน้าจอ หลายคนเห็นแบบนี้อาจคิดว่าต้องเปลี่ยนจอทั้งชุดเท่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นเสมอไปครับ ที่ BBmac Service เราเริ่มจากการตรวจเช็คเครื่องอย่างละเอียด เพื่อแยกอาการว่าเสียที่กระจก ระบบแสงหรือแผงภาพ สำหรับเครื่องนี้ตรวจพบว่า Backlight ยังใช้งานได้ปกติ แต่ LCD ได้รับความเสียหายจากแรงกระแทก เราจึงเลือกวิธีซ่อมเฉพาะจุด โดยเปลี่ยนเฉพาะ LCD ใหม่ และยังคงใช้ Backlight เดิมของเครื่อง วิธีนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า และยังคงคุณภาพความสว่าง และสีสันให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด ขั้นตอนการซ่อมต้องใช้ความละเอียดสูง ตั้งแต่การแยกชั้นจอ ถอด LCD ที่เสียออก และติดตั้ง LCD ใหม่ด้วยอุปกรณ์เฉพาะทาง ทุกขั้นตอนทำในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมฝุ่น เพื่อให้หน้าจอออกมาสะอาด ไม่มีจุดหรือคราบรบกวนสายตา ระหว่างการซ่อมเราทำความสะอาดภายในเครื่องไปพร้อมกัน ดูดฝุ่นพัดลม ช่องระบายความร้อน และบริเวณสำคัญต่างๆ ช่วยให้เครื่องระบายความร้อนได้ดีขึ้น และพร้อมใช้งานได้ยาวนานขึ้นในระยะยาว หลังซ่อมเสร็จ เราทดสอบการแสดงผลอย่างละเอียด ทั้งความสว่าง ความสม่ำเสมอของภาพ สีสัน และการใช้งานจริง ก่อนส่งมอบเครื่องให้ลูกค้าอย่างมั่นใจ ถ้า MacBook ของคุณจอแตก มีเส้นหรือภาพผิดปกติ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งจอเสมอไปครับ ให้ BBmac Service ตรวจเช็คก่อนครับ ซ่อมตรงจุด ประหยัด และดูแลเครื่องของคุณเหมือนเป็นของเราเอง